เฮ้ย อุ้ย ดูดิ ล้างออกได้แบบกริบเลย แล้วคือแบบดีมาก ไม่แสบเลยอะคนตองอยากจะบอกว่าคือวันนี้ตองแต่งหน้าจัดเต็มมากๆนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่จะถึงคือช่วงนี้ต้องบอกตามตรงนะว่าเป็นช่วงที่แบบงานรับปริญญาหรือไม่ก็งานแต่งงานนะคะ ใครที่กำลังตามหา cleansing ที่แบบล้างออกได้อย่างหมดจดอะตองแนะนำตัวนี้ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน คือตัวนี้นะคะเขาจะเป็นของ AMT Purifying and Moisturizing Cleansing Oil นะทุกคน อยากจะบอกว่าตัวนี้คือเขาล้างออกได้อย่างหมดจดแม้กระทั่งเครื่องสำอางที่กันน้ำหรือกันแดดที่กันน้ำต้องบอกตามตรงนะคะว่าเครื่องสำอางสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะที่ไม่กันน้ำเพราะคนมักจะแบบหาซื้อแต่อันที่แบบกันน้ำกันเหงื่อกันฝนช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนด้วยนะคะ แล้วก็แบบที่ติดทนติดแน่นระหว่างวันยิ่งพวกมาสคาร่านะคะที่กันน้ำต้องบอกไว้เลยนะว่าใช้เป็น cleansing ธรรมดาล้างไม่ออกต้องเป็น cleansing oil เท่านั้นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะตอบโจทย์เขามีค่า pH สูตรอ่อนโยนนะคะ ค่า pH 5.5 คืออ่อนโยนมากๆนะ แม้กระทั่งมือที่เราเปียกหรือหน้าที่เราเปียกนะ ก็สามารถล้างได้นะทุกคน คืออันนี้คือโคตรสุดยอดสำหรับเครื่องสำอางที่ติดทนมากๆ หรือแม้กระทั่งกันแดดที่ติดทนนะทุกคน กันแดดที่แบบกันน้ำกันเหงื่อพวกนั้นอะก็ล้างออกได้อย่างหมดจด คือราคาหลอดนี้นะคะ ประมาณ 565 บาทนะคะ แล้วก็ใช้ได้ประมาณ 60 ครั้งในขนาด 120 ml ทุกคน 60 ครั้ง 565 บาทสำหรับตองถือว่าคุ้มดีกว่าการที่แบบล้างออกไม่หมดจดแล้วมาอุดตันเป็นสิวทำให้เราต้องแบบมาเครียดนะคะแล้วต้องไปหาอะไรที่มารักษาซึ่งมันจะแพงกว่าอีก ข้างในเขาเป็นแบบนี้เลยทุกคน คือ counter brand ดีๆนี่เอง คือโคตรหรูโคตรสวยทุกคน อยากจะบอกว่ามันแบบโอ้โหเหมือน counter brand แบบของแพงๆเลยอะนี่นะทุกคนคือมือเปียกน้ำแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้กัน กลิ่นหอมอ่อนๆนะทุกคน กลิ่นหอมอ่อนๆเดี๋ยวตองขอลองทาตรงตานี่เลย เพราะว่าตรงตานี่แหละคือเป็นส่วนที่ล้างออกยากที่สุดละ โอ้โห เฮ้ย Amazing มากอะ Amazing มาก อุ้ยทุกคน เครื่องสำอางของตองนี่คือกันน้ำทุกอย่างเลยนะ โอ้โห มันล้างได้ถึงขั้นโอ้โห ทุกคนดูดิ นี่คือมือเปียกๆก็สามารถล้างได้จริงๆ เหมือนที่เขาบอกอะแล้วที่สำคัญคือไม่แสบตาเลย แล้วตองใส่คอนแทคเลนส์อยู่ด้วยนะ อุ้ยทุกคน เฮ้ยเลิศอะลิปสติกที่ว่าติดทน นี่ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างด้วยน้ำเปล่ามาก่อนนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าล้างออกเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ทุกคนนี่ตองล้างหน้ามาแล้วค่ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดาที่ไม่ได้ล้างด้วยโฟมเลยนะทุกคน ทุกคนใต้ตาที่ตองบอกว่าเป็นจุดที่ล้างยากที่สุดนะคะ เพราะว่าตองปาดมาสคาร่าตามขนตาล่างนะ คือออกได้อย่างหมดจดเลย แล้วคือหน้าไม่แห้งไม่แบบ มันอ่อนโยนต่อผิวล้างตาก็ไม่แสบตาเลยทุกคน คือแบบมันดีงามว่ามันล้างได้ออกสะอาดได้อย่างหมดจดจริงๆโดยที่เราแบบแทบไม่ต้องล้างด้วยโฟมเลยด้วยซ้ำอะคือมันสะอาดจริงๆอะกับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ชอบแต่งหน้าแบบจัดๆแต่งหน้าเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเทศกาลแต่งงานเอยรับปริญญาเอยที่ต้องแต่งหน้าแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยแล้วก็กำลังมองหา cleansing oil นะคะหรือ cleansing ที่แบบใช้ล้างเครื่องสำอางพวกติดทนทั้งหลายแหละเนี่ยให้สะอาดได้อย่างหมดจดโดยที่ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้เพราะตัวนี้นะคะมีสูตร pH 5.5 คือเป็นสูตรอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ AMT Cleansing Oil ตัวนี้เลยค่ะทุกคนคุ้มคุ้มจริงๆสำหรับตองนะ คือใช้ยังไงก็คุ้มค่ะ